พักครับมาอีก10 นาทีสุดท้าย10 นาทีสุดท้ายถ่ายคลิป10 นาทีแล้วเรายืดเหยียดพอแล้วโอเคไหมครับ ครับ เริ่มทวนตั้งแต่แรกนะ ขออีก8แล้ว พัก หายใจลึกๆหายใจออกยาวๆอีก4ครั้ง4 3 2ยกส้นเท้า leg curl leg curl ให้ครบ16 รอบ ดีครับนับ5 6 7อีก8ครั้งครับยกเข่า ให้ครบ8ครั้งก่อน2แล้ว3 4 5 6 7 knee up เข่าซ้ายนี่ นี่ดีครับนี่ท่านี้2จังหวะย่ำเท้าลงยกเข่า2 1 2ลง1ดีครับ1 2ลง1ดีครับ1 2 1 2ไปไหมอีก8หายใจลึกๆดีครับ ขออีก8ครั้ง two step 1 2 3 4แล้ว5 6 7ระวังขาขวา two step ไป ยืดแขนไป ยืด สวยงาม ไปแหมมันเห็นอีกนะสวยงามหันหลังให้ยังบอกสวยไปสองแขนมาไป ไปไหมแขนให้อยู่ระดับไหล่ แขนอย่าตกอีก2รอบ อีกรอบเดียว two step เหมือนเดิมพับขาหนึ่ง ไป พับ อีก2รอบเปลี่ยนเป็นยกเข่า อีกรอบเดียว เปลี่ยนเป็น two นี่เข่า ดีครับ อีก2รอบครับอีกนิดเดียว อีกรอบเดียว รอบต่อไปยกเข่า3ครั้งยก1 2 3ไป ดีครับรอบที่2เราจะทำ4รอบ รอบที่3ดีครับ รอบสุดท้าย ดีครับไปก้าวขาเหมือนเดิมเปลี่ยนเป็นพับขา ไปพับ ไปให้ครบ4รอบแล้วทัช L รอบที่2แล้วนะ อีก2รอบ ดีครับไป อีกรอบเดียว ระวังนะขาขวาพับขา3แล้วพัก L พัก L ไป พัก L อย่าลืมชิด อย่าลืมขาชิด อย่าลืมขาชิด ดีครับไป สวยงามแขนมา สวยงามมาไป อีก2รอบแขนระดับอกไว้โอ้โหหน้าเริ่มจางดากเริ่มหายดีครับแขนตั้งขึ้นให้อยู่ระดับไหล่ อีก2รอบครับ อีกนิดเดียว ยกแขนขึ้น4รอบสุดท้าย เตรียมพักขึ้นข้างบนนะขาขวานะโอเคไหมอีก2รอบ อีกรอบเดียวพัก forward 4 3ขาขวาขึ้นบน 1 2 3ลงมา ขึ้นใหม่ขึ้นแขนเดียว ลง2แขน อีก2รอบ1ดีครับลง อีกรอบเดียวครับ ลงมาพับขา leg curl L พับ พับ leg curl L ไป ไปไหม ไป หายใจลึกๆอีก4รอบเดินครับ4หายใจลึกๆอีก2รอบเดินนะขาขวานะอีกรอบเดียวครบ4เดิน4 3ขาขวาเดินยกเข่าตบมือ5 6 7 8 5 6 7 8 5 6 7 8เดินเฉียงขวา5 6 7เดิน5 6 7 8อีก2รอบเฉียงทางซ้าย รอบสุดท้าย1 2 3 5 6 7 8เดิน5 6 7 8อีก2รอบ อีกรอบเดียว double curl พับขาซ้าย2พับขาซ้าย2 2 2 2พับ พับ พับ อีก8รอบเปลี่ยน double knee หายใจลึกๆหายใจออกยาวๆดีครับ4 3 2ยกเข่าซ้าย2ครั้ง1ยก1ลงพื้น2ยก3ลงแตะยก แตะยกแตะยกบิดเอว อีก6ครั้ง1ดีครับ ดีครับไป อีก3ครั้ง 3 2ขาซ้ายแมมโบ้ แมมโบ้ หายใจลึกๆหายใจออกยาวๆพร้อมไหมพร้อมไหม มาขาซ้ายแล้วนะ ซ้ายแล้วนะ4 3 two step ไป two two อย่าสับสน two กับ L ไปไปไหม two step นะไม่ใช่ two move ไปไป สองแขนมาไป เอ้าเก็บแขนหน่อย เก็บแขนหน่อยอีกสองรอบไป อีกรอบเดียว พักขาหนึ่งครั้ง ไปอีกครับไป เข้มแข็งไว้ไป สวยงามหน้ามันมัน ยกเข่าหนึ่งไป ดีครับนี่ไป ไปใหม่หน้ามันมันอีกสองรอบ ดีครับ รอบต่อไปยกเข่าสลับสามหน้ามันมันหน้ามันมันยกเข่าสาม ดีครับไป ไปไหม อีกสองรอบ ยกยกยก ดีครับยกยกยกอีกรอบเดียว เข้มแข็งไว้ท่าต่อไปเหมือนเดิมพักขาสาม พัก หน้ามันมัน หน้ามันมันไป ไป มันมันไป อีกสองรอบไป ไปไหม รอบสุดท้ายครับ ดีครับ บิดตัวทัดเอว ไป เข้มแข็งไว้ หายใจลึกๆเข้มแข็งไว้ เปลี่ยนแขนมาเปลี่ยนแขน ดีครับไป โอ้โหเริ่มเพลินเริ่มเพลินไป ไปไหม ตามแขนขึ้นตามแขน แหมรอพี่บอยตั้งแต่ปีที่แล้วนะไป อีกสองรอบ อีกรอบเดียว ยกแขนขึ้นยกแขนขึ้นอีกสี่ เตรียม touch forward นะ อีกสองรอบ touch forward ขึ้นข้างบน เริ่มที่ขาซ้ายนะเตรียมครับ4 3ขาซ้ายทัดขึ้น สองแขนลงมา ทัดขึ้นมา สองแขนลง ทัดขึ้นมาไป ลงมาครับ รอบสุดท้ายครับไปขอเสียงหน่อยรอบสุดท้าย พักขา เล็กเธอ L ไป สวยงาม สวยงามไป ไปไหมอีกสี่ อีกสี่รอบขาซ้ายเดินสี่ ดีครับสาม ดีครับสอง รอบสุดท้าย ขาซ้ายเดินยกเข่า1 2 3 5 6 7 5 6 7ไป อีกรอบเดียวเดินเฉียงซ้าย5 6 7เดินตบมือ ดีครับไป อีกสองรอบเฉียงขวาครับ อีกรอบเดียวเท้าซ้ายเดินเฉียงซ้ายขวาไป5 6 7 8ให้ครบ8จังหวะ1 2 3อีกนิดเดียว เดี๋ยวครับหน้าเริ่มสายแล้วไปไป ไป ไปใหม่ครับ ขออีกสองรอบ ฝ้าเริ่มจางกระเริ่มหายแล้วอีกรอบเดียว double curl double curl พับขวาพับ พับ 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 ยกส้น ยกส้น ยกส้นให้ถึงก้นพับให้ถึงก้น ยกให้ถึงก้น พับแตะพับยกพับแตะพับพับแตะพับยกยกเข่า ยกเข่าครับไป หายใจลึกๆเข่า อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีก7รอบ6 5อีก4ครับ4อีกรอบเดียว ระวังแมมโบ้ แมมโบ้ แมมโบ้ หายใจลึกๆแมมโบ้ไว้ แมมโบ้ อีกนิดเดียว เช็ค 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 หน้าหน้าหลังหลัง เช็ค ทำไปครับทำไปเจ็บแผลหน่อยเดี๋ยวไปคลิปอีก8หายใจลึกๆอีก4ครั้งอีก4ครั้งแล้ว step touch ขาขวานะอีก2อีก1ขาขวา step touch touch